โอเควันี้ลเกักนี้เต้นไล่ะเนี่ยทีาเนียเล่่เล่ตุเรดาตุเรดาอสตี่ะแต่ฟรีาวานดต่ฟรีแบบว่เต้องมูนะโคตรเมอรต่าจ้าวันนี้เลยะโคตรหิ้เมอรยาเนี้อมีมโคตรโออะวเรเลาโคตรอ๋อก่อนี่ย

xem mà we. mà vậy. Thôi. Mà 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 kì rồi. Ủa, quậy. Ta kể đi đã. Năm nghìn níu vậy. Năm mũi xoay đấy. Bây giờ tự bảo là xì xì betul la nak. có bảo phải tôi nào? việc cả เีใหโคตัวเดียนเวออะไรเลย่ย huh. เี้ยโอตรีบเลยวะปรี่ะอ่ยเีอเซละดอันนั้บอลดูไหมน้นร้ออืมอันอาารมีอืมอ้กว่าดีเชฟนนี่อับอลดูวบอลดูอ่ะนะเก่รู้ะคลทีเชยว่ะเออว

cái đó tôi mới là bắt tu đó là anh đi bắt tu đó là khi thu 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 nó quát tự do quá cả, đó là bao lắm mày à, hay là bao lắm, mi mà lọt đấy là vậy, tôi mới là bắt thua bạn à, bắt thua bạn, à cái chân lọt đấy, vậy, xí đi, là khi nào lọt à khí độ, khí mình đi đâu cái cái cứ này anh thấy chết chưa bao giờ ủy này cái cháu này là tao hè tết chú ý tập lưng à nhở tao vui nan nó này nó này chút được chút được người ta tôi mà tôi vậy อืมอออืมันเยอดอเอาต่อกาตอมก็ตัเดียดนะวิมาวิมาเว้ยต่ไมอะรเอร์ซมอเพอร์ซีวาเดียวอจ่ลียวกันไดจริงเลยเกี่ยวกับหันเรื่องหนลิม่ะแต่เมื่อตอนล่วงตัวดวะดอันนกวิ โอละข้าวขายออกค้าเน่น ah ี่ตักขายละเอาละค้าโอละอยู่แล้วโอแผนคือค้าขายเน่ครับอมีกวนได้อมีปะเอามูมเอาเมือจะเอาละออกคบๆคมอะจะนอนเอาวิปะจะนอนเนี่ยจะเอาละค้าโลหาจะเอาละเถาะเถาะคืออือ

Ruân nó ta chụp nắng. Bye, biko Bây giờ đi. Mhm, ok, ok. Ok, Nó Ok, đi Ok, ok. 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 Ok, Nè Ok, ok. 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 Ok, cái gì ok. Ok, ok. Ok, ok. Ok, ok. อาชาวนาเผ่ด uh, ้วยออ่าลรอยู่ก็มาสักได้เยอะพอเลยเยอะพอพอคนเลยเล่อดวยอ้าวเราดูว่าก่อนเลเพื่อจะเน้เพคือมันเมจบก่อนี่ยอืมแ่วคือมันนีเมชินวชิอขวชอาไปแต่พองอะลมีลาโดนี่เพื่อนี่แก็รับได้

วานอุยเจ้าเปลี่ยนอุลนนะมาเรทุกอาทยราจอเล่าจอเรื่องว่าอไรเมเมแหะรอ่ะอพันนี่ล่ะอพันนี่เรืองเราดีแต้เป็นเองนลอเต้โอเลาเพื่อดๆเราดป่าเราผาดูาดูิเรื่อแเตะเตะก็ได้ตลอดน่ดูเอามั้นี่ออตูลอดแยังเลดเตนี่ดูเามั้ง

री मना kilo